เว้าใหญ่ใส่หน้าหมู่ สำนีบ่สุนคิงกูดอกเสียว ประสาแม่หญิงคนเดียวมืออื่นกูหาไม่ก็ได้ เฮ็ดคือเจ้าของเก่งคักซ้ำเจ้าทิมไปสำนีบ่ตาย ซ้ำเจ็บบ่ดนกายหลมปากเว้าไปบ่งึด บอกว่ามันเก่งมือนี้สิตายมันคิดฮอดเจ้าหลายลาเมื่อลอยนางปาดน้ำตาสมน้ำหน้าเจ้าของอีหลีคิดว่าเจ้านี้บ่มมคงบ่ไปใส่เว้าใหญ่ใส่หมู่ว่ากูนี่คักภาษาความฮักกูหาใส่ก็ได้ บ่มีเจ้าผู้เดียวสำนีบ่ตายมือบ่มีอีหลีมันทรมานปางตายสมน้ำหน้าบักมันเว้าใหญ่อยากได้เจ้าคือ ความหักกะจังสีละหมู่ สู้อย่าไปคิดยากอีหยังหลายก็อยู่ผู้เดียวมาคักปานใด มันบ่ตายดอกบอกหมู่ไว้อย่างดี เฮ็ดคือเจ้าของเก่งคักซ้ำเจ้าทิมไปสำนีบ่ตายซ้ำเจ็บบ่ดนกายหลมปากเว้าไป บ่งึด บอกว่ามันเก่งมือนี้สิตายมันคิดฮอดเท่าหลายลามาลอยนางปาดน้ำตาสมน้ำหน้าเจ้าของอีหลีคิดว่าเจ้านี้บ่มมคงบ่ไปใส่เว้าใหญ่ใส่หมู่ว่ากูนี่คักภาษาความฮักกูหาใส่ก็ได้ บ่มีเจ้าผู้เดียวสำนีบ่ตายมือบ่มีอีหลีมันทรมานปางตายสมน้ำหน้าบักมันเว้าใหญ่ โอ้ บักว่ามันเก่งมือนี้สิตา มาลอยนั่งปาดน้ำตาสมน้ำหน้าเจ้าของอีหลีคิดว่าเจ้านี้บ่มอมเลยหลมปากเว้าไป อย่าขอทอนทุกคำที่มันเว้าใหญ่ มันอยากได้ เจ้าคือ โอ้
ขอบคุณพี่ๆแดนเซอร์ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ับ
สวัสดีพี่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะเบีย
เบียร์ด้วยนะคะ
ับ
ร์
พี่เบียร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เมื่อกี้ยืนอยู่ข้างๆแล้วทำไมร้องแบบเหมือนเปิดแผ่นขนาดนี้
เออ เมื่อกี้เปิดแผ่นหรือเปล่าพี่
สิงครับ
โอ้
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
ยโ
คื
ร้อง
ห
อร้องสดแบบที่
จริงร้องจริง
เป๊ะ
ออฟ
สุด
นะ
บอกว่ายอมรับเลยอะเมื่อกี้
ยอด โอ้
โอ้โหเก็บ
ยอม
เออ
หมดทุก
จริงๆ
ครับ
โน้ต
ใช่ แล้วเขาก็เป็นขาประจำรอบวันเหมือนกันนะ
อืม
เออ
ขา
เพลง
ใช่
ประจำครับ
ใหม่ปล่อยออกมาทีไรก็ไม่เคยลืมเราเลย
เมื่อกี้ก็เพิ่งมาเลยครับ
เออ
<laughs> มาอีกมารบกวนอีกแล้ววันนี้
โอ้ แต่ว่าก่อนอื่นเลยค่ะพี่เบียร์คะ
ฮะ
ครับ
หนูฝากออกเสียงชื่อพี่เพลงที่แบบถูกต้องหน่อยเพราะว่าแบบเป็นภาษาถิ่นใช่ไหมคะ
เออ
ภาษาอีสานขนาน
ใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
แท้เลยครับค่อนข้างลึกหน่อยนึงหลมปากเว้า
ครับ
คำแปลมันก็คือเผลอปากพลั้งปากพูดไป
อ๋
อ๋อ
ใช่ครับ
อ
อืม
เมื่อกี้หนูก็พยายามอ่านหนูก็แบบล้มล้มล้ม
ถ้าพูดเอาแบบเนียนๆเป็นธรรมชาติต้องพูดยังไงฮะ
นานมาก
หลมปากเว้า
อ๋
ล้มปากว่าวอ๋อ
อ๋อ หลมปากว่าวเออเออ
อ
ใช่ครับ
เมื่อกี้นี้พี่เบียร์เดาเกริ่นไปแล้วว่าพี่เบียร์เนี่ยคือมีเรื่องราวที่เคยเฉียดตาย
ครับผม
เออ
มาก่อน
ใช่ฮะ
เพราะอะไรคะเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อย
แต่ก่อนปีที่แล้วเป็นช่วงสงกรานต์ปีที่แล้วผมรับงานหนักเกินไปแ
อืม
ค่ะ
อ่า
ล้วทีเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันไม่มีเวลาพักผ่อนให้กับ
ครับ
อืม
ตัวเองชีวิตก็จะอยู่บนรถตลอด
เออ
ค่ะ
24 ชั่วโมงไปงานตื่นไปงานตื่นไปงานเนี่ยครับแล้วทีเนี้ยเวลาแบบเข้าห้องน้ำอะไรก็มันไม่
อืม อืม
ค่ะ
ตรงกินข้าวก็ไม่ตรงเวลาบัดทีเนี้ยคือมันก็เลยเกิดอาการ ปวดหลังขึ้นมา
อืม
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นปกติ
อ๋อก็
นั่ง
เออ
นึกว่าเราทำงานเยอะปวดหลัง
รถเยอะทำงานเยอะ
ทำงานหนักเกินไปปวดหลังนู่นนี่นั่นแต่ที่ไหนได้เราเป็นนิ่วครับนิ่วใน
ค่ะ
ฮะ
ท่อไตใช่ครับ
ท่อไต
ใช่ฮะท่อไตที่จะลงมาหากระเพาะปัสสาวะ
อ่า ครับ
มันจะเป็นท่อไตลงมา
อืม
อ๋อ
ครับเป็นนิ่วอยู่ตรงนั้นข้างหนึ่ง
อ๋อ
แล้วไตบวมปีเลยครับ
อืม
เอ็กซเรย์ดูก็คือบวมปีเลยฉี่เป็นเลือด
ก็คือสามารถไตวายได้เลย
อ๋อ
ใช่ครับ
อุ้ยแล้วตอนนั้นคือมันเกิดเหตุอะไรเราถึงพาตัวเองไปหาหมอได้ทัน
อ๋อ เออ
วันนั้นสิ่งที่ผิดปกติก็คือวันนั้นอ่ะเวลาไปงานอ่ะปกติเราก็จะลงรถฉี่ลงปั๊มไป
อืม
อืม
ค่ะ
ปั๊มนู่นนี่นั่นแต่
อ่าอ่า
ฮะ
วันนั้นคือไม่ลงกับเพื่อนเลยมันเป็นร่างกายมันเป็นผิดปกติก็คือมันไม่ปวดฉี่เลย
อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มันไม่มีอะไรเลยแล้วทีเนี้ยก็จนถึงงานแล้วก็กลับจากงานใช้เวลาเดินทางประมาณ 3-4 ชั่วโมงไม่ฉี่เลย
อ้าว
มันก็เริ่มแปลกเอ้า
เริ่มเอ๊ะ
เริ่มเอ๊ะเรา
อ่าอ่าอ่า
เออ
เป็นอะไรแต่ก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดก็ใจ
อ่าอ่า
เออ
ชุ่มก็
ค่ะ
อ่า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 
ไม่อะไร
อ่า
เออ
แล้วที่พอเล่นงานเสร็จก็กลับบ้านเหตุการณ์ก็ดำเนินไปปกติแล้วทีเนี้ยรู้สึกว่ามันปวดหลัง
ฮะ มากขึ้นอีก
ปวดมาก
คือเหมือนมันไม่ใช่แค่เมื่อยแล้วอัน
อืม
ใช่ฮะ
นี้มันแปลกๆแล้วอ่ะ
ฉี่ก็ไม่ฉี่
อ๋อ
ปวดหลังมากขึ้นอีก
มันปวดหลังแล้วก็มันเหมือนกับว่าเอ๊ะมันเป็นกระเพาะหรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่กึ่งๆระหว่างตรงกลาง
อ่า
อ๋ออ่า
อะครับเป็นไตระหว่าง
อ่าอ่า
เออ
ตรงกลางแล้วทีนี้มันก็เลยเอ๊ะผิดสังเกตก็เลยลองลงไปฉี่ดูเป็นเลือดครับ
อ่า
อ๋
อ๋อ
เป็นเลือดแล้วเป็นเรื่อง
อ
ใช่
เลยทีนี้
เป็นเรื่องเลย
ใช่ครับ
ก็ต้องรีบไปหาคุณหมอเลย
ก็รีบไปหาคุณหมอก็รีบ
ซึ่ง อ่
ค่ะ
กลับบ้านที่ขอนแก่นก็คือ
า
ค่ะ
จากระยะทางไปขอนแก่นก็ประมาณชั่วโมงกว่าที่จะถึง
ก็ยังไปขอนแก่นอีกเหรอคะพี่เบียร์
โอ้โหเบียร์ เป็นพี่พี่เข้าตรงแถวๆเนี้ยใกล้ๆอ่ะนะ
เออดูอยู่ข้างๆตรงไหนดูก็ไปแล้วอ่ะ
ไม่ในที่นี้คือมันบ้านนอกไงครับถ้า
อ
อ๋อ
เกิดว่าไปแบบโรงพยาบาลเป็น
๋อ
ที่เราชินที่แบบโรงพยาบาลใหญ่ไปเลย
แบบ
อ่าที่เขามีประวัติ
อ่า
ใช่ครับใช่ครับมันก็จะ
เรานู่นนี่นั่น
ค่ะ
ชุ่มใจกว่า
แล้วคุณหมอคือส่ง
เออ
ICU เลยถูกไหม
ไปถึงก็ตรวจหากันนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเบียร์ก็ ทั้งปวดทั้งขดงอมันบีบอย่างเดียวเลยมันไม่มีแบบเวลาให้เราหายใจ
เออ เออ
ค่ะ
เลย
เออเออ
เออเออ
มันเหมือนกำลังจะสิ้นตรงนั้นอะ
เอ
อุ้ยอย่างนั้น
เออเออ
อ
แล้วเนาะ
ขนาดนั้นครับ
แล้วคุณหมอเขาว่าไงบ้างคะ
ค่ะ
ตอนแรกคุณหมอก็ฉีดยา กระเพาะให้
เออ
อ่า
ก็เหมือนว่าทาน
น่าจะเป็น
อาจจะเป็น
ข้าวไม่ตรงเลยเวลาหรือ
โรคกระเพาะเออ
กระเพาะ
เปล่าที่ไหนได้พอไปตรวจฉี่กลับมาเอ้ยไม่ได้ละส่งเข้า
อ่าอ่า
ICU
โอ้โ
โอ
แล้วก็
ห้
ใส่ถุงเยี่ยวทันทีเลย
คือถ้า
เออ
อันนั้นหนักเลย
เกิดเราไปช้า
เออ
ถ้าเราไปช้าอะไรจะเกิดขึ้นจ๊ะ
ครับ เออ
หมอบอกไงบ้างถ้าไปช้ากว่านั้นอ่ะ
เออ
ถ้าไปช้ากว่านั้นก็คืออาจจะไตวายแล้วก็เสียชีวิตเลย
โอ้
ตุยได้เลย
ยเราก็จะไม่ได้หลมปากเว้ากันวันนี้แล้วนะ
โอ
วันนี้ก็ไม่ได้มาหลมปากเว้าเลยค้รับ
ถูก้ไหมโอ นี่แปลว่ามันให้บทเรียนอะไรกับเราบ้างคะเบียร์
อันนี้คือ มันต้อง บทเรียนแรกๆที่เราได้ก็คืออย่าห่วงทำงานมากนะ
จริง
ค่ะ
อืมอืม
คือ ทุกคนอ่ะเวลาทำงานอ่ะจะมุ่งมุ่งอย่างเดียวว่าจะหาจะสร้างอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
แต่ลืมคิดไปว่าวันหนึ่งอ่ะเราสร้างมา สุดท้ายแล้วเราเอามารักษาตัวเองเนี่ยหรอ
โอ้จริงจริงจริง
อืม
มันเป็นอย่างนี้มันไม่คุ้มกันแน่ๆแล้วทีนี้มันก็เลยแบบคิดว่าไม่เป็นไรก็ทำไป
มันซึ่งมันไม่คุ้มกันแน่ๆ ค่ะ
วันละงานก็พออ่ะ
เราก็เลยปรับการ
เออ
ใช่ครับก็เลย
ทำงาน
ปรับตัวเองขึ้นมาว่าอ่ะยังไงก็ถ้าเกิดว่าวันนี้มารอบวัน
อืม อืม
เราก็
พอแล้ว
เย็นก็พอแล้ว
พักหน่อย
อ๋อโอ้โอ้
ไม่เอา
ค่ะ
ครับ
เหมือนเทพเจ้าไตเขามาเตือนเราเหมือนกันนะ
เออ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 
เออโอเคแต่ว่าเมื่อกี้เพลงเนี่ยปล่อยมิวสิกวิดีโอไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ขึ้น trending ด้วยใน YouTube
ใช่ครับ
อุ้ย
ตอนนี้ก็น่าจะ28ในมาแรงกำลังไต่ขึ้นมา
อ
อื
เรื่อยๆครับ
้ยสุด
ม
ผม
ยอดไปเลยนะคะสุดท้ายเดี๋ยวให้ฝากเพลงนี้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากเพลงนะครับในอัลบั้มยังยิ้มง่ายนะครับผมหลมปากเว้าเป็นอีกหนึ่งงานเพลงที่สำหรับอยากจะมอบให้กับสำหรับผู้ชายที่ปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะพูดเผลอพูดพลั้งปากพูดกับแฟนไม่ดีแล้วทีเนี้ย
อืม
เขาหนีไป แล้วอย่าคิดถึงเขานะถ้าเกิดว่าอยากจะง้อเขาหรือว่าอะไรยังไงก็ส่งเพลงหลมปากเว้าไปก็ได้ครับผม
เธอไปกดไว้เป็น favorite
ฉันอีกแล้วเหรอวันนี้
มีเหรอครับ
ฟังไว้นะ
มีประเด็นใช่ไหมฮะ
คือไม่มีอะไรผมเป็นผู้ชายคนเดียวตรงนี้ครับ
ใช่ใช
อะไรที่เกี่ยวกับผู้ชายโยนมาทางนี้ฮะ
่ ถูกต้อง
ผมรับไว้เอง
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งพี่เบียร์กลับบ้านแล้วไง
เออ ค่ะ
ขอบคุณพี่เบียร์มากๆนะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะเบียร์ดูแล
ขอบคุณมากคร
ค่ะ
สุขภาพันะ
บขอบคุณมากครับ